จะเรียกว่าเป็นช่างหน้าช่างผมก็ไม่ได้ เพราะว่าเรียกเป็นว่าเป็นช่างก่อสร้างดีกว่า
นี่ผมไม่เคยออกรายการ YouTube เลยนะ
ก็มึงออกจากวิ่งจากซาฟารีเวิลด์มึงออกจากตรงนั้นก่อนค่ะ
ได้อยู่
อ่ะ
ใช่ปากหมาปากหมาปากหมาได้
โอ้โหแรงมาก
พูดไม่ได้
พูดได้พูดออกมาพูดพูดเลยพูดเลยพูดเลยพูดมา
แล้วมึงอยู่ทำไมคะ
แล้วใครจะเอาผมอ่ะ ปุ๊บกูก็เอาอีก
แกงหนักมาก
เอ้าเนี่ยเราเป็นหลังกำแพงเหรอวันเนี้ย
ก็เห็น Hwanjeab ไปเราก็อาจจะต้องมีบ้าง
หรือว่าเราจะ
อีนี่ค่ะ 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 คุณ Hwanjeab บอกว่าจะมาสี่โมงตอนนี้ห้าโมงแล้วคุณ Hwanjeab ไม่มาอีกแล้วก็คือจะมาเปิดแล้วก็ปิดรายการเหมือนเดิม
หวีหน้าผมเรารวบคนเดียวเหรอ
อันนี้คือช่างคู่ใจเขา จะเรียกว่าเป็นช่างหน้าช่างผมก็ไม่ได้ เพราะว่าเรียกเป็นว่าเป็นช่างก่อสร้างดีกว่า เพราะหน้าคุณกอล์ฟคือต้องใช้ช่างก่อสร้างในการแต่ง ส่วนผมก็คือพูดง่ายๆเลยใช้เก้าอี้ไม่ได้ต้องเป็นนั่งร้าน
โอ้โห
ก็รองพื้นที่ใช้ก็คือปูนผสมแล้วก็โบก
ซีเมนต์ใด
ใช่คล้ายๆมาร์กหน้าค่ะ แต่ว่ามาร์กออกจะเป็นสีเทาๆนิดนึง
ๆวันนี้เวิร์คพอยจะปล่อยเรากี่โมง
หกโมงทุ่มหนึ่งก็เสร็จแล้วเปล่า
ลีดห้าโมงยังไม่เริ่มแต่ง
ไม่ทุ่มหนึ่งพรุ่งนี้ค่ะ
นี่รายการอะไรรายการอะไร
รายการคือไง
นี่ขนาดผมเป็นดาราผมยังไม่มีรายการของตัวเองเลย
ก็เราคนละเลเวลกัน
เออ
เธอเข้าใจตัวเธอด้วยอย่าเพิ่งถ่ายได้ไหมคะหน้ายังไม่ได้โบกปูน
โอ้ยอย่างนี้แหละดี
หน้ายังไม่ได้โบกปูน
เขาจะรู้ว่าผมหล่อขนาดไหน
โอ้โห
มากสุดมีคนดูกี่คน
อะไรนะ
มากสุดใน
ล้านค่ะ
นี่จะสองล้าน
โอ้
ร้านไหนอะเนี่ยร้านไหนฝั่งไหนรายการอะไร
สับปากหวานเจี๊ยบอะไร นี่ผมไม่เคยออกรายการ YouTube เลยนะ
ก็มึงออกจากวิ่งจากซาฟารีเวิลด์มึงออกจากตรงนั้นก่อนค่ะ
ได้อยู่
อ่ะ
ใช่ปากหมาปากหมาปากหมาได้
โอ้โหแรงมากเมื่อกี้บอกว่า skill การปักจับของก๊อฟได้อยู่กำลัง
เปิดไฟเลยอะ
ว่าเขาจะไปทางไหนดีอะไรเงี้ยนางก็คิดว่านางจะเป็นเวกระเทย
เขาถือว่าเป็นขวัญใจเก้งกวาง
เขารู้ตัวนะ
ฉะนั้นวันนี้เราต้องคืนกำไรให้คนดูสับปากป่ะเพราะคนดูสับปากก็มีเก้งกวางเยอะ
มันมีความมันมีความขวัญประจำตัวมันด้วยนะ
ว่า
ตึกตึกตึกไม่ใหญ่ แต่ตึกตึกตึกน่ารัก ไปถามมันนะ
เออพี่ไม่ได้ดุร้ายกับมันแต่ว่ามันเป็นคนอย่างนี้จริงๆพี่เคยเล่าให้ฟังแล้วไงตอนที่พี่เป็นโควิดรอบแรกส่งให้มอส่งให้แอนบอกเออพี่แอมหายไวๆนะมีคนส่งข้าวของปลาส่งอะไรเงี้ย
อีก๊อฟคือส่งกลับมาว่า
อาร์ ไอ พี
เวลาจะหันกลับไปหากระแตเข้าใจปะมึงหันทางซ้ายมือของตัวเองเขากล้องหมุน
แค่นี้เหรอ
ก็กูเห็นเดี๋ยวมึงก็โง่หมุนผิดอยู่ตรงนั้นค่ะถ้าไม่บอก
ผมรู้ลายกล้องนะ
ยังไง
อย่าหมุนซ้ายนะ แค่บอกเพิ่มรอยหยักในสมอง
เนี่ยแสดงว่าต้องมี
มีอะไร
เด็กที่อยู่กับพี่ Hwanjeab เนี่ยมาที่นี่ด้วย ไม่งั้นไม่มานี่หรอก
จะมาถ่ายรายการด้วยนะเขามาตามอะไรยังไงนะ
เขามาตามแล้วไงอะปวดที่ไงเขามายืนรอข้างหน้าแล้วค่ะ เป็นนักแสดงหัดรักษาวินัยนิดนึง
โคตรตื่นเต้นเลยอะไม่เคยมา คีเคอร์นี่ผมรู้หมดเลยนะว่าแบบ เออลบสาม
มึงมึง
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยปาดนะ ตายแล้ว
มันร้ายบอก
ปิดปากได้ก็จะปิดปากเดียวคุณแล้วฝากความรักฝากรัก
ตอนเมื่อกี้บอกสองมึงมึงต้องเต้นด้วยนะมึงต้องด้วยโอ้พี่ผมไม่เต้นเต้นอะไรผมเต้นไม่เป็น กูเน้นเต้นมากกว่าร้อง
พรุ่งนี้มีงานต่อด้วย
โอ้งานอะไรอ่ะตารางว่างตลอดเลย
ถ่ายละครดูหัดดูตารางมั้งวะเนี่ยคือไม่อยากจะพูด
พูดเลยอยากให้พูด
พูดไม่ได้
พูดได้พูดออกมาพูดพูดเลยพูดเลยพูดเลยพูดมา
ลูกสาวพิมพ์ทำงานง่ายมากเพราะอะไรรู้ป่ะโทรไปเออน้องพิมพ์นะคะอ๋อน้องพิมพ์รู้จักค่ะขายงานให้ก๊อฟเออพอมีมีน้องก๊อฟอะก๊อฟไหนอะ คือจะส่งไอจีไปให้ลูกค้าดูก็ไม่กล้าส่งเพราะอะไร โอ้โหรูปจากไอจีอะหัวเป็นขนังมาก หน้าคือแบบถนนไม่เรียบอะนึกออกปะ
งั้นแล้วพี่ฤทธิ์ทำผมรู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับวันนี้ ผมหน้าแย่เหรอพี่ฤทธิ์
โค้งอะดี
โค้งอะดีแปลว่า
ผมเป็นไง
ก็ก็ยืดยากอยู่นะ
ดาราทุกคนก็เป็นอย่างนี้ปะวะ
ไม่
ทำไม
ใครพูดมาเลย
ใครที่เป็น
ใครพูดมา
ไอ้อภิสดา
โอ้โห
เอมมี่อ่ะคิ้วมันก็ไม่มี
ต่อสายเลยกูต่อสายเลย
คาริสาเนี่ยยิ่งโอ้โหตายแล้วขาว
คาริสาค่ะ
ก็ไม่แต่งหน้าก็ดู ก็ก็เป็นคนปกติป่ะมันก็ต้องอย่างนั้นป่ะเออใครไม่งจะหล่อยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่มีทางอ่ะ
ดีที่ยัง search รูปแล้วแบบเจอว่าอ๋อก๊อฟอนุวัฒน์เป็นใคร
รูปวิกิอัปเดตหรือยังก่อน
เออเรา
โมโหมาก
ตัวเองก็คือไปถ่ายอะไรของตัวเองใส่กางเกงว่าไปแบบเขาในกองละครเขาอยู่คนเดียว
ใจที่จะใส่แบบนั้นแล้วถ่ายละครพอรูปออกมาตกใจเองไงก็ไม่ผิดที่วิกิพีเดียจะเอารูปไปลง
เออ
ถูกปะโอ้โห รูปผมมีเยอะแยะทำไมต้องเอารูปผมนี่ไปลงพี่แอมไปแจ้งเขาเลยนะให้ลบลบลบเอารูปอื่นนู่นนี่คิดก่อนติ๊งนิดนึง
ติ๊งนิดนึงว่ามาจากใคร
ถ้าไม่ทำให้เกิดภาพนี้ก็จะไม่เกิดรูปนั้นขึ้น
ไม่ผมกลัวคนอื่นเขารู้ว่าผมใหญ่ แล้ว
เรามีสโลแกนสโลแกนเราอะไรเงี้ย
จู่ไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
วันนี้เพลงที่ร้องชื่ออะไร
รักคุณจะยิ่งกว่าใคร
อันนั้นอ่ะของพี่ก๊อตจักรพันธ์วันนี้ของก๊อฟ
ก๊อฟจักรพันธ์
ศิษย์น้องของพี่ก๊อตจักรพันธ์
ถ้าไม่มีพรสวรรค์คงไม่ได้มาถึงจุดนี้หรอกที่แบบ ทุกอย่างเสร็จเร็วไปหมดอะไรเงี้ยทีมงานก็แบบโอ้โหทำงานง่าย รู้เงี้ยเอากอล์ฟมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ย
ไปถึงแล้วที่ทีมงานทำหน้าตกใจอ่ะ
ทำไม
เขาเพิ่งรู้ว่ามันคือกอล์ฟ
พี่กอล์ฟอนุวัฒน์เขาพูดว่า เขาว่าเป็นดาราที่ไม่แต่งหน้าแต่งตัวเขาก็ทั่วไปแล้วเขาก็บูลลี่มึงว่า
มึงอ่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่แต่งหน้าแต่งตามึงก็ดูไม่ได้เหมือนกัน
เขาบอกพี่ว่าตอนพี่ๆไม่แต่งหน้าทำผมเลยอะไรเงี้ยดูแบบไม่ดูดูไม่ดีเลยอะไรเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าเอ้าดาราคนอื่นก็เป็นอย่างนี้กัน
มันบอกว่าเธอตูดใหญ่ด้วย
บอกตอนไหนวะ
ตูดใหญ่อะไม่เท่าไหร่แต่ประเด็นคือมองตูดทำไมก่อนแต่งหน้าวันนั้นแต่งหน้าทำผมเข้าฉากว่าช่างไฟช่างไฟช่างไฟเหมือนเรียก
เออเออเออจริงจริงอ่านไปเอ้านักแสดงพร้อมแล้วแล้วพี่ก๊อฟอ่ะก็ยืนอยู่ข้างๆอยู่นี่ไงเอ้านึกว่าช่างไฟ ก่อนไปกองก็แต่งหน้านิดนึง
มึงบอกเองค่ะไม่ต้องบอกค่ะ
เขาจะพูดเขาจะพูดแล้วเขาจะพูดแล้วพูดอะไร
อยู่เฉยๆค่ะดาราเก่าค่ะพี่ก๊อฟดาราเก่า
ก็แสดงว่าบ้านนี้ก็ ก็ดูกันเองว่าเขาก็ไม่ได้รักผมอยู่แล้ว
แล้วมึงอยู่ทำไมคะ
แล้วใครจะเอาผมอ่ะ
อะไรนะครับ
อยากให้คลินิกหน้าเข้ารับไปดูแลบำรุงรักษานิดนึง
ช่วยทำให้ตัวเองแบบ อายุน้อยกว่านี้หน่อย
กูอะมากกว่ามึงตั้งห้าหกปีมึงดูตัวมันก่อน
แกเข้ามาเอาดิเอาดิมาดิเอาดิอ่ะใครแก่มันอ่ะ
โอ้โห
เอาดิกี่หมอ
ไม่หมอค่ะ
หมดไปเป็นแสนได้แค่นี้เหรอ
เป็นยังไงดีขนังไหมขนังไหมแล้วคนอะไรดูดิตัวยาวขามีอยู่เท่านี้
เดี๋ยว
ดูคิดดู
เนี่ยสูง
งงปะ
สูงแบบ
งงปะดึงกางเกงขึ้นทำไม
แม่คิดหอวาง
เมื่อกี้กอล์ฟอนุวัฒน์บูลลี่พี่แอมว่าสูงมากเหมือนคิดหอวังก็พูดอย่างนี้อ่ะอีแอมจัดการ
คริส
อนุวัฒน์ก็ไม่ถึงทำอย่างนี้
เธอฉันจะเล่าความลับของกอนุวัฒน์หนึ่งอย่างให้เธอฟังตอนที่เขาเล่นละครเรื่องเนื้อในกับเธอที่เล่นเป็นสามีเธอ เขาบอกว่าเรื่องท่องบทเรื่องท่องจำหรือ acting อ่ะไม่กดดันเท่ากับเขาอยู่ใกล้คริส มันมีบางสิ่งที่มันแบบ ตื่นเต้นตลอดเวลาแล้วเกิดเป็นเสียงดนตรีว่าตุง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  ไม่ใช่คริสคนเดียวที่โดนนะคะดูละครน้องพิมพ์ก็โทรมาเล่าให้กูฟังเอง มาสู้หน้าค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ดีนะพี่เพราะพี่แบบดูใส่ชุดอะไรก็ดูดีใส่อะไรก็โป๊คือหมายความว่า คือคือคือหมายความว่าใส่อะไรมันก็ดูเซ็กซี่
อ่ะเดี๋ยวต้องโทรหาอีกคนหนึ่งละ
แค่นี้ค่ะหมดเวลาของมึงแล้วค่ะพี่คริส
ลูกลูกสาว
แม่มีคำถามหนึ่งคำถามลูก ถ้ามีนักแสดงชายท่านหนึ่งดูละครที่หนูเล่นแล้วร่างกายเขามีปฏิกิริยาบางส่วนที่ทำให้เกิด
ตุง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 หนูจะรู้สึกยังไงคนนี้ค่ะลูก
หนูเป็นคนเล่น หนูเป็นคนเล่นละครดี พี่ก็ชม ชื่นชม พี่คิดเขาเอามือไม้มาก่ายมานู่นมานี่
แล้ว
เราก็
มันก็เลยเอกเอกเอก
ฮะ
กำลังจะบอกว่าคลิปแบบ
ดี
อ๋อสัมผัสมึงอย่างเงี้ยเหรอมึงก็เลย
สวยดีสวยแล้วก็แบบชอบเป็นงานส่วนตัวชื่นชม ชื่นชมชื่นชมเออขอบคุณมากแล้วกันที่มานะ ไปได้แล้วปะ
โอเคค่ะ
อุ้ยลืมเนื้อแล้วคุณเนี่ย
ปิดจมูกไม่ได้กลิ่นปิดหูไม่ได้ยินเสียง
พี่หวานนอนอยู่เลย
แต่ที่
ตุ้งตุ้งตุ้งแล้วเหรอ
ไม่ใช่แล้วทำไมต้องเยตูดกูกูมีหลีหูแล้ว เยหลีหูกูสิ ได้โปรด
ได้โปรด บอกให้เขาบอกให้หมุนซ้ายหรือหมุนขวา
ซ้ายหรือขวาวะ แม้ใจคุณมีประตู จะเข้าไปอยู่
จะยิ่งกว่าใคร
ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับฝากความรักจากใคร
ไม่น่าใช่นักร้องแน่ๆเราเคยร่วมงานกันไหมคะ
ฉันเป็นคนปลุกปั้นเธอมา
ว้ายใหญ่ไหมคะ
ฮะ
หมายถึงอะไร ตัวใหญ่ไหมตัวใหญ่ไหม
ได้ร่วมงานกับหนูอาจจะได้กันในจินตนาการ อ๋องเธอส่งอะไรมาก็ดูความสามารถฉันด้วยสิ
เพียงใคร จะปิดประตูห้องได้ดังใจ จะอยู่ข้างใน
คู่แรกครับทายผิดถือว่าแฟล
ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ตรงนี้ของกอล์ฟถือว่าเก่ง
พี่กอล์ฟเธอมันลด
แม่ แม่ ไม่เห็นแม่ไง
ลูกสาวฉันเลิศไหม
ลดเล่นใหญ่มาก
เขาจ้างมาให้เล่นใหญ่
ก็คิดว่าแบบเปิดก่อนพอเปิดก่อนแล้วยืนยืนร้องค่อยออกผมคิดเป็นแบบนี้แต่นี่เห็นได้เขาอยากจะให้เปิดแล้วออกเลย
ปุ๊บกูก็เอาอีก
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้
แกงหนักมากนึกไม่ถึงเลยว่าพี่ก๊อฟจะมาคือ
เก่งมาละ
ดีใจค่ะได้เจอพระเอกของเรานะคะ ตอนที่คุยข้างหลังอ่ะก็คือแต่คิดว่าเหมือนพี่ก๊อฟ
เสียงดีไหม
อย่าให้พูด
เอาความจริงมาพูด
ก็ดีกว่าดีกว่า
ดีกว่าที่คิด
ไม่ร้องดีกว่า
แรงร้องไม่เป็นคำเลยนะ
เมื่อคืนจำเนื้อไม่ได้เลย หล่อความหล่อมันก็แทกลงมา
สรุปแล้วนะคะ ตอนเปิดรายการคุณหวานก็ไม่อยู่ ตอนปิดรายการคุณหวานก็ไม่อยู่เพราะว่ามัวแต่คุยกับผู้ชาย
ไม่ใช่ แล้วประเด็นคืออะไร ฉันอยู่เธอ
ฉันอยู่ค่ะคุณ Hwanjeab
สวัสดีค่ะ
ปิดรายการเลยค่ะคุณหวาน
อ้าวรายการอะไรสับปากหวานเจี๊ยบเหรอยังอยู่ปะ
ยังคิดว่าเทปนี้จะเทปสุดท้าย
อะไรนะ
เขาเมาที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่
นี่ไงเวรกรรมตามทันจริงๆด้วย
เขาจะเริ่มถ่ายกันบ่ายแล้วค่ะกันพวกเราขอตัวกลับไปก่อนเพราะตอนนี้จะห้าทุ่มนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ